ครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่าน นี่นะครับ มื้อนี้เดี๋ยวผมสิมาเจาะท่อนะครับ เจาะท่อด้วยโซฮอนี่นะครับ โซฮอขนาด 20 มม. นะครับ 20 มม. นี่ครับ ถ้าวัดเป็นก็คือขนาด 4 หุนนะพี่น้อง นี่สิมาเจาะนะครับ นี่เจาะท่อน้ำนี่นะครับ เพิ่มเติมอีกนะครับ เจาะไปแล้ว 2 ท่อนนะครับ 2 ท่อน ได้ 2 ท่อนนี่ครับ 8 เมตร ได้ 6 ฮูนะครับ ได้ 6 ฮู นี่ครับ สิมาเจาะเพิ่มอีกนะครับ เจาะเพิ่มอีกจัก 2 ท่อนนะครับ เป็น 4 ท่อน จะได้ 12 ฮูนะครับ 12 ฮูครับ ขี้คร้านมาย้ายนะครับ ตอนพักเที่ยง ผมแล่นเข้าแล่นออกนะครับ ทุกมื้อนะครับ เมื่อย แดดกะแดดพี่น้อง ฮ้อนกะฮ้อน นี่ก็เลยบ่ค่อยสะดวกครับ สิมา ก็เลยสิเจาะเพิ่มอีก ให้ได้จัก 12 ร่องนะครับ บ่ต้องย้าย ได้ 12 ร่อง ได้จักร่องละ 10 เมตรก็ยังดีนะครับ มื้อหนึ่งนะครับ กว่าร่องละ 10 เมตรก็จะได้ 100 กว่าเมตรนะครับ ไปทุกมื้อเอาครับ วันเสาร์อาทิตย์ค่อยมา เนี่ยมันยังเต็มที่เอา นี่นะครับ อากาศเช้ามื้อนี้นะพี่น้องเอ้ย จนหนาวนะครับ ลมแฮงครับ จะว่าหนาวบ่ล่ะนะครับ ลมมันครับ อากาศเย็นมานะครับ ว่าแต่บ่ลมปานนี้นะครับ อยู่ในบ้านบ่ลมแฮงปานนี้นะครับ ออกมาแล้วลมว่าซั่นนะครับ ตกไปเด้อฝน สิได้ใส่ปุ๋ยนะครับ ให้น้ำก็สิให้ไปคือเก่านั่นล่ะนะครับ นี่ได้น้อยไปนะครับ อยู่ใกล้น้ำก็สิให้ไป ไม่เรื่อยๆครับ จะเฮ็ดงานอื่นต่อไปอีกนะครับ หญ้าก็เกิดเต็มแล้วนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งครับที่ผมเจาะไว้ ผมว่ามันไหลจอกๆดีอยู่นะครับ <laughs> เอาลองมาแล้ว ตอนแรกท่อนหนึ่งนะครับ วันนี้ก็สิเจาะเพิ่มอีกเป็น 2 ท่อนนะครับ นี่นะครับ ฮูจงโป่งอยู่นะครับ ตอนเราเฮ็ดระบบน้ำหยดนั่นล่ะ เฮ็ดระบบสปริงเกอร์นะครับ เฮ็ดสปริงเกอร์ น้ำบาดาลมันบ่แฮงนะครับ ยกเลิกเบิดนะครับ ยกเลิก ก็เลยเอาลงมาเฮ็ดอันนี้นะครับ ตอนแรกมันมีอยู่จักสองฮูนี่แหละ ก็เลยเจาะเพิ่มอีกฮูหนึ่ง ต่อปีที่แล้วนะครับ คลิปนี้ก็เลยมานั่งคิดเบิ่ง เอามาขี้คร้านย้าย ขี้คร้านลุกไปแดด แดดก็แดด ก็เลยมาเจาะนะครับ เจาะแล้วเรามาลองเบิ่งนะครับ ก็ส่งไคแน่อยู่นะครับ ส่งไคแน่อยู่ ให้มันซุ่มโดนๆ ให้มันเปียกๆนะครับ ให้มันเปียกๆ ให้น้ำขังพุ้นละนะครับ ครับ หมู่ไฮ่น้ำก็เริ่มเขียวตึบขึ้นมาแล้วครับ เห็นพี่น้องเห็นเขียวๆไกลๆนะ คืออ้อยนะครับ อ้อยกำลังแตกกอ กำลังแตกกอแตกหน่อขึ้นมานะครับ ไอ้พวกที่ให้น้ำช้านะครับ ยังบ่ให้น้ำนะครับ ก็บ่แตก ก็จะเสียพี่น้องนี่ จะเสียเห็นนี่ แบบนี้นะนี่นะครับ ยังบ่ทันได้แตกหน่อขึ้นมาเลย ซึ่งก็แตกต่างกันนะครับ นี่แตกต่างกันพี่น้อง นี่ อันนี้เบิ่งหญ้าดู นี่ครับ ทรงน่าจะบ่เอาแล้วมั้งนี่นะครับ ทรงน่าจะบ่สัญญาแล้วนะครับ สัญญาเฮ็ด รถไถปลูกใหม่น่าจะดีกว่า นี่ ตัวเบิ่งหญ้าแล้วนะครับ หญ้าพวกนี้ก็ขีดแล้วก็นั่นไว้อยู่นะครับ ยุบลงไว้ <coughs> แต่ว่าเม็ดยังหลายอยู่ก็จะเกิดหลายคือเก่านะครับ ต้องคุมไว้ ต้องคุมไว้นะครับ คุมบ่ได้ครับ มโหฬารเลยหญ้านะครับ หญ้าพันธุ์เดียวเต็มแปลงเลย